วุฒิสภาทำการลงมติเสนอชื่อบุคคลใหม่ เข้าดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง กกต.และผลการลงมตินี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก วันนี้วุฒิสภาทำการพิจารณาชื่อของสองบุคคลที่เป็นผู้เสนอชื่อเข้าดำรงตำแหน่งกกต.และทั้งสองบุคคลก็ได้รับการเห็นชอบจากวุฒิสภา ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาเป็นประธานในที่ประชุมที่มีการลงมติเสนอชื่อนายอนันต์ สุวรรณรัตน์อดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายณรงค์ รักร้อยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเข้าดำรงตำแหน่งกกต.แทนตำแหน่งที่ว่าง แต่ที่น่าสนใจคือการลงมตินี้มีผลการลงคะแนนที่แตกต่างกัน ซึ่งนายอนันต์ได้รับคะแนนเห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนและไม่เห็นด้วย หนึ่ง คะแนนขณะที่นายณรงค์ได้รับคะแนนเห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนนแต่ไม่มีใครไม่เห็นด้วย และมีผู้งดออกเสียงมากขึ้น ทำไมผลการลงมติของสองบุคคลนี้จึงต่างกัน อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ติดตามกระบวนการเมืองมีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลต่อการลงมติ และนี่อาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการวิเคราะห์ต่อไป อ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงมติ และประวัติของบุคคลทั้งสองที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เมทิคอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช politics สแลช new underscore ห้าสามสองสี่ห้าศูนย์เจ็ด